ดวงเนาะค่ะเนาะหาดวง เพราะว่ามีสี่ภาพแล้วก็ต้องมีหาดวงค่ะมี คลิปนี้ก็อยืนหัวน้ำสวนคือเก่าแหละพี่น้องค่ะผ้ามาส้มนี่อีกนี่ อัน พี่น้องฝากมาให้ส่งมาให้นี่เกิดแล้วนี่เตยหอมค่ะ ใส่น้ำต้ม ต้มกินพี่น้องค่ะ นี่กำลังเกิดเด้อจำปีเลยนี่มาจากเมืองน่านเมืองน่าน เมืองน่าน นี่เอามาปลูกไว้นี่ เพิ่นว่าถ้าผ้าส้มน้ำหัวน้ำสวนคือเก่าก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องค่ะ เอาหนึ่งสิละอ้อมอ้อมแอมแอมคอนเทนต์อยู่รอบโตพี่น้องฝากพี่ฝากน้องส้มและจำปีแม่น้องมาปรางเมืองนาดค่ะส่งมาให้ปลูก เนาะก็ดีออกแน่พอเพิ่นหลายโพด หลายโพดก็ขุดออกก็จงไว้ จงไว้ก็แต่ว่าเพิ่นก็มีสรรพคุณดีมากมายล่ะค่ะต้นอันนี้นี่ กัน เนาะให้กำลังใจกันและกันเนาะพี่น้องค่ะคลิปนี้แล้วพี่พ่อนกับมาเว้าแบบอยู่ในหัวในสวนคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะพาพี่พาน้องมาเบิง น้ำจะอุ้ม ตอนนี้นาแรงนาแรงเนาะยังฝนบ่ทันหึมอยู่กะแล้วพี่พ่อนก็ขุดออกแต่กี่หลายหลายเต็มอยู่นี่เนาะแล้วพี่พ่อนก็ขุดน้ำจะอุ้ม ตอนนี้นาแรงนาแรงเนาะยังฝนบ่ทันหึมอยู่กะแล้วพี่พ่อนก็ขุดออกแต่กี่หลายหลายเต็มอยู่นี่เนาะแล้วพี่พ่อนก็ขุดออกเอ้ย อยู่ป่าเตยนี่ล่ะนี่ อยู่ป่าเตยนี่ค่ะ เตยกันถ้านาฝนมาจักหน่อยก็จะสีเขียวงามด้วยนี่ เขียวงามผักกรูดน่ะ บ่มีหากินยากกันคนสักก็ไปซื้อยอดอยู่ในตลาดน้ำตลาดก็จะมีอยู่ค่ะ แต่ว่าไปให้ถึงมือบ่ถึงมือก็บ่ได้กินพี่น้องนี่กำลังเกิดเด้อจำปีเลยนี่มาจากเมืองน่านเมืองน่าน เมืองน่าน นี่เอามาปลูกไว้นี่ เพิ่นว่าผักกูดผักกูดเนาะเพิ่นว่า ผักกูดผักกูดอันนั้นกับผักน้ำนั่นกับผักน้ำ อันนี้ต้นผักกูดเป็นแล้วเด้อเป็นแล้วเด้อนี่เป็นแล้วเป็นแล้วเตยหอมค่ะ ใส่น้ำต้ม ต้มกินพี่น้องค่ะ หาดวงเนาะค่ะเนาะหาดวง เพราะว่ามีสี่ภาพแล้วก็ต้องมีหาดวงค่ะน้ำจะอุ้ม ตอนนี้นาแรงนาแรงเนาะยังฝนบ่ทันหึมอยู่กะแล้วพี่พ่อนก็ขุดออกแต่กี่หลายหลายเต็มอยู่นี่เนาะแล้วพี่พ่อนก็ขุดออกแล้วนี่เพิ่นติดแล้วนี่ติดแล้ว ติดแล้วผักกูดผักกูด อันนี้ผักน้ำ ผักน้ำนี่ เอ้ย อยู่ป่าเตยนี่ล่ะนี่ อยู่ป่าเตยนี่ค่ะ เตยกันถ้านาฝนมาจักหน่อยก็จะสีเขียวงามด้วยนี่ เขียวงามหาดวงข้อความอีกข้อความอีกเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เข้าไปก็ต้องอย่าลืมไป คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ผักกรูดนะ บ่มีหากินยากกันคนสักก็ไปซื้อยอดอยู่ในตลาดน้ำตลาดก็จะมีอยู่ค่ะ แต่ว่าไปให้ถึงมือบ่ถึงมือก็บ่ได้กินพี่น้องออกแน่พอเพิ่นหลายโพด หลายโพดก็ขุดออกก็จงไว้ จงไว้กะแต่ว่าเพิ่นก็มีสรรพคุณดีมากมายล่ะค่ะต้นอันนี้นี่ น้ำจะอุ้ม ตอนนี้นาแล้งนาแล้งเนาะยังฝนบ่ทันหึมอยู่ กะแล้วพี่พรก็ขุดออกแต่กี่หลายหลายเต็มอยู่นี่เนาะแล้วพี่พรก็ขุดออกต้นมะกรูดมะนามต้นมะกรูดต้นน้ำผักน้ำเนาะผักน้ำส่งตรงมาจากเมืองน่าน เมืองน่านเมืองน่าน น้องจำค่ะอันเพิ่นหูว่ามักปลูกมักฟังเพิ่นก็เลยส่งมาให้ค่ะ คลิปนี้ก็ยาวไปแล้วแล้วพี่พรก็ขอฝากเบิ่งในเด้อเบิ่งถ่ายคลิปให้นำแน่ถ้ามีผู้สนับสนุนขอบคุณในการรับชมนะคะคลิปนี้ขอจบแค่นี้สวัสดีค่ะ เตยหอมค่ะใส่น้ำต้ม ต้มกินพี่น้องค่ะ ผักกูดผักกูดเนาะเพิ่นว่า ผักกูดผักกูดอันนั้นกับผักน้ำนั่นกับผักน้ำ อันนี้ต้นผักกูดเป็นแล้วเด้อเป็นแล้วเด้อนี่เป็นแล้วเป็นเล็กแต่ผ้าชม ต้นเตยต้นน้ำต้นผักกูดค่ะต้นผักกูดเนาะผ้าพีผ้าหนองส้ม น้ำหัวน้ำสวนนี่แหละเนาะ ก็ดูแลน้ำนี่เด้อเบิงฝากเบิงผู้สนับสนุนน้ำเนี่ยค่ะ หัวใจให้กันด้วยวางหัวใจให้กันด้วยนะคะค่ะภาพนิ่งกับหาหัวใจทำปีจำปีแม่น้องมะปรางเมืองนาดค่ะส่งมาให้ปลูก เนาะก็ดีกัน เนาะให้กำลังใจกันและกันเนาะพี่น้องค่ะคลิปนี้แล้วพี่พ่อนกับมาเว้าแบบอยู่ในหัวในสวนคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะพาพี่พาน้องมาเบิง กำลังแพผักน้ำผักน้ำนี่ ต้นใหญ่เด้อพี่น้องค่ะผักกรูดน่ะ บ่มีหากินยากกันคนสักก็ไปซื้อยอดอยู่ในตลาดน้ำตลาดก็จะมีอยู่ค่ะแต่ว่าไปให้ถือมือบ่ถือมือก็บ่ได้กินพี่น้องกัน เนาะให้กำลังใจกันและกันเนาะพี่น้องค่ะคลิปนี้แล้วพี่พ่อนกับมาเว้าแบบอยู่ในหัวในสวนคือเก่าล่ะพี่น้องค่ะพาพี่พาน้องมาเบิง ผักกูดผักกูดเนาะเพิ่นว่า ผักกูดผักกูดอันนั้นกับผักน้ำนั่นกับผักน้ำ อันนี้ต้นผักกูดเป็นแล้วเด้อเป็นแล้วเด้อนี่เป็นแล้วเป็นเล็ก กำลังแพผักน้ำผักน้ำนี่ ต้นใหญ่เด้อพี่น้องครับผักกูดน่ะ บ่มีหากินยากกันคนสักก็ไปซื้อยอดอยู่ในตลาดน้ำตลาดก็จะมีอยู่ค่ะแต่ว่าไปให้ถือมือบ่ถือมือก็บ่ได้กินพี่น้องขอบคุณในการรับชมนะคะคลิปนี้ขอจบแค่นี้สวัสดีค่ะ ต้นมะกรูดมะนามต้นมะกรูดต้นน้ำผักน้ำเนาะผักน้ำส่งตรงมาจากเมืองน่าน เมืองน่านเมืองน่าน น้องจะหาดวงเนาะค่ะเนาะหาดวงเพราะว่ามีสี่ภาพแล้วก็ต้องมีหาดวงค่ะมีดูแลน้ำนี่เด้อเบิงฝากเบิงผู้สนับสนุนน้ำเนี่ยค่ะ หัวใจให้กันด้วยวางหัวใจให้กันด้วยนะคะค่ะภาพนิ่งกับหาหัวใจต้นมะกรูดมะนามต้นมะกรูดต้นน้ำผักน้ำเนาะผักน้ำส่งตรงมาจากเมืองน่าน เมืองน่านเมืองน่าน น้องจะหาดวงเนาะค่ะเนาะหาดวง เพราะว่ามีสี่ภาพแล้วก็ต้องมีหาดวงค่ะมี กำลังแพผักน้ำผักน้ำนี่ ต้นใหญ่เด้อพี่น้องค่ะหาดวงเนาะค่ะเนาะหาดวง เพราะว่ามีสี่ภาพแล้วก็ต้องมีหาดวงค่ะ มีหาดวงข้อความอีก เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเข้าไปก็ต้องอย่าลืมไป คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ต้นใหญ่ลำใหญ่พุ่นนะอ่อนซ้อนเนาะ ถ้าเพิ่นงามมันก็ท่วมหัวเนาะนี่ เพิ่นงามเพิ่นก็ท่วมหัวนี่อยู่ป่าเตยค่ะพี่น้องค่ะอยู่ป่าเตยขอบคุณในการรับชมนะคะคลิปนี้ขอจบแค่นี้สวัสดีค่ะ หาดวงเนาะค่ะเนาะหาดวง เพราะว่ามีสี่ภาพแล้วก็ต้องมีหาดวงค่ะมีออกแน่พอเพิ่นหลายโพด หลายโพดก็ขุดออกก็จงไว้ จงไว้ก็แต่ว่าเพิ่นก็มีสรรพคุณดีมากมายล่ะค่ะต้นอันนี้นี่ หาดวงเนาะค่ะเนาะหาดวง เพราะว่ามีสี่ภาพแล้วก็ต้องมีหาดวงค่ะน้ำจะอุ้ม ตอนนี้นาแรงนาแรงเนาะยังฝนบ่ทันหึมอยู่กะแล้วพี่พ่อนก็ขุดออกแต่กี่หลายหลายเต็มอยู่นี่เนาะแล้วพี่พ่อนก็ขุดออกดูแลน้ำนี่เด้อเบิงฝากเบิงผู้สนับสนุนน้ำเนี่ยค่ะ หัวใจให้กันด้วยวางหัวใจให้กันด้วยนะคะค่ะภาพนิ่งกะหาหัวใจทำปีจำปีแม่น้องมะปรางเมืองนาดค่ะส่งมาให้ปลูก เนาะก็ดีออกแน่พอเพิ่นหลายโพด หลายโพดก็ขุดออกก็จงไว้ จงไว้ก็แต่ว่าเพิ่นก็มีสรรพคุณดีมากมายล่ะค่ะต้นอันนี้นี่ ต้นใหญ่ลำใหญ่พุ่นนะอ่อนซ้อนเนาะ ถ้าเพิ่นงามเพิ่นก็ท่วมหัวเนาะนี่ เพิ่นงามเพิ่นก็ท่วมหัวนี่อยู่ป่าเตยค่ะ พี่น้องค่ะอยู่ป่าเตย อยู่ป่าเตยนี่ล่ะนี่ อยู่ป่าเตยนี่ค่ะ เตยกันถ้าหนาฝนมาจักหน่อยก็จะสีเขียวงามด้วยนี่ เขียวงามขอบบุญขอบคุณหลายๆ เพราะว่าอยู่นี่บ่ไปซื้อบ่คันว่าไปขึ้นพูนขึ้นภูขึ้นเขาแถว น้ำหึ่มๆกับบ่มีดอกพี่น้องคะต้นดูแลน้ำนี่เด้อเบิงฝากเบิงผู้สนับสนุนน้ำเนี่ยค่ะ หัวใจให้กันด้วยวางหัวใจให้กันด้วยนะคะค่ะภาพนิ่งกะหาหัวใจหาดวงเนาะค่ะเนาะ หาดวง เพราะว่ามีสี่ภาพแล้วก็ต้องมีหาดวงค่ะมีแล้วนี่เพิ่นติดแล้วนี่ติดแล้ว ติดแล้วผักกูดผักกูด อันนี้ผักน้ำ ผักน้ำนี่ ออกแน่พอเพิ่นหลายโพด หลายโพดก็ขุดออกก็จงไว้ จงไว้ก็แต่ว่าเพิ่นก็มีสรรพคุณดีมากมายล่ะค่ะต้นอันนี้นี่ ต้นมะกรูดมะนามต้นมะกรูด ต้นน้ำผักน้ำเนาะผักน้ำส่งตรงมาจากเมืองน่าน เมืองน่านเมืองน่าน น้องจำเตยหอมค่ะ ใส่น้ำต้ม ต้มกินพี่น้องคะ ต้นมะกรูดมะนามต้นมะกรูด ต้นน้ำผักน้ำเนาะผักน้ำส่งตรงมาจากเมืองน่าน เมืองน่านเมืองน่าน น้องจำขอบุญขอบคุณหลายๆเพราะว่าอยู่นี่บ่ไปซื้อบ่คันว่าไปขึ้นพูนขึ้นผู้ขึ้นเขาแถว น้ำหึ่มๆกับบ่มีดอกพี่น้องคะต้นขอบุญขอบคุณหลายๆเพราะว่าอยู่นี่บ่ไปซื้อบ่คันว่าไปขึ้นพูนขึ้นผู้ขึ้นเขาแถว น้ำหึ่มๆกับบ่มีดอกพี่น้องคะต้นขอบคุณในการรับชมนะคะคลิปนี้ขอจบแค่นี้สวัสดีค่ะ ถ้าพาชมน้ำหัวน้ำสวนคือเก้ากับบ่ได้ไปไสดอกพี่น้องคะเอาหนึ่งสิละอ้อมอ้อมแอมแอมคอนเทนต์อยู่รอบโตพี่น้องฝากพี่ฝากน้องชมและกันปีจำปีแม่น้องมาปรางเมืองนาดค่ะส่งมาให้ปลูก เนาะก็ดีเอ้ย อยู่ป่าเตยนี่ละนี่ อยู่ป่าเตยนี่ค่ะ เตยกันทานาฝนมาจังหน่อยก็จะสีเขียวงามด้วยนี่เขียวงามเอ้ย อยู่ป่าเตยนี่ละนี่ อยู่ป่าเตยนี่ค่ะ เตยกันทานาฝนมาจังหน่อยก็จะสีเขียวงามด้วยนี่ เขียวงามผักกรูดน่ะ บ่มีหากินยากกันคนสักก็ไปซื้อยอดอยู่ในตลาด